Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring.
สวัสดีครับนาโนโอเคนะจ๊ะมาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนั่งคุยกับนาโนนะจ๊ะเสียงอาจจะเบาๆไปนะวันนี้ไม่ได้พกไมค์มานะครับ ก็ วันนี้นะครับ มาหาหมอนะครับหมอนัดนะครับก็ เมื่อกี้นั่งอยู่เฉยๆนะครับผมก็คิดขึ้นมาว่า คือ คนเรานะการที่ไม่มีเขาเรียกอะไรอ่ะไม่มีโรคนี่เป็นลาภอันประเสริฐนะครับก็เลยนั่งคิดขึ้นมาเฮ้ยเรามาคุยกับเพื่อนๆ FC ในช่องมั่งดีกว่านะครับขออนุญาตนะผมไม่ได้ถอนแมสเพราะว่า ในโรงพยาบาลที่ผมอยู่โรงพยาบาลจริงนะ ผมมาช่วงเย็นนะครับช่วงนี้มาตั้งแต่6 โมงนะครับก็ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะ เสร็จเอาชั่วโมงประมาณ 2-3 ทุ่มอ่ะนะครับก็หมอคนไข้ค่อนข้างเยอะนะครับผมมาโรงพยาบาลรัฐบาล นะครับก็ ต้องคุยอย่างนี้นะครับเรา ผมจะคุยอย่างนี้บางคนไม่เข้าใจกับระบบนะครับระบบที่ โรงพยาบาลรัฐบาลนะครับคือโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยเราใช้บัตร30 บาทนะครับ บัตร30 บาทเนี่ยก็คือ ก็เป็นคนไข้เขาก็รักษานะครับหมอเขาก็รักษาเพราะฉะนั้น แรกๆที่ผมมาเนี่ยผมมารักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับผมอยู่ราชบุรีนะครับก็เป็นโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีถือว่า เป็นโรงพยาบาลที่ค่อนข้างใหญ่ในเขตผมถือว่าในเขต7นี่โรงพยาบาลราชบุรีนี่ก็เครื่องไม้เครื่องมือถือว่าใหญ่นะครับก็ ต้องคุยอย่างนี้ผมก็ ตอนแรกที่ผมไปหาหมอเนี่ยผมไปโรงพยาบาลเอกชน นะครับ พอเจอโรคที่เราเป็นปุ๊บก็ที่ผมบางทีทำคลิปมั่งไม่ลงคลิปมั่งอะไรแบบนี้บางทีมีแรงก็ทำนะครับมีแรงก็ทำ ไม่มีแรงก็ไม่ทำ <laughs> เครียดมันเป็นอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วผมอยากทำคลิปมาก แล้วก็นั่งคุยกันทุกวันวันเว้นวันได้ยิ่งดีแต่ว่าบางที ด้วย พูดง่ายๆไงอะ โรคประจำตัวของผมเนี่ยบางทีมันบางวัน ก็มีแรงบางวันก็ อยากทำบางวันไม่อยากทำอะไรเงี้ยต้องเข้าใจตัวเราด้วยนะครับ เรามาคุยกันต่อเรื่องระบบนะครับ แรกๆผมมาเนี่ยต้องคุยอย่างนี้นะครับว่า ทำใจไม่ได้ว่าโอ้โหรอทีครึ่งวันนะครับตอนแรกผมมาหาหมอในช่วงเช้า 7 โมงก็ต้องมาแล้วนะครับเพราะมาจะมาเอาคิวนะครับ7 โมงมาแล้วก็รอยาวไปจนกว่าจะเจอหมอเจออะไรพวกนี้มีระบบคัดกรองและยิ่งเป็นสมัยก่อนน่ะประวัติเนี่ยจะเป็น ประวัติเราจะเป็นอยู่ในกระดาษนะครับเป็นสมุดเล่มหนึ่งเป็นปึกๆนะครับก็ต้องไป รอท่านหมอนัดก็จะดีหน่อยก็คือมีประวัติมารอ นะครับแต่ก็ต้องไปที่จุดคัดกรองมีหลายระบบหลายขั้นตอนนะครับ ก็ต้องบอกว่า ผมมาหาหมอที่โรงพยาบาลราชบุรีนี้เป็น เวลาเป็น10 ปีแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าทุกอย่างก็พัฒนาขึ้นไปตามระบบนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงไปตามเขาเรียกอะไรอ่ะ ตามยุคตามเวลานะครับทุกวันนี้ก็ถือว่าพัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับก็ใช้เป็นคอมพิวเตอร์หมดนะครับเรื่อง ระบบประวัติอะไรเนี่ยนะครับ เข้าใจว่าท่านผู้อำนวยการนะครับก็เป็นคนรื้อระบบทั้งหมดนะครับคนใหม่เนี่ยนะครับเป็นคนรื้อระบบทั้งหมดนะครับผมถือว่า ก็ ค่อนข้างพัฒนาขึ้นมาไกลจากที่ผมมาแรกๆนะครับ ผมมาแรกๆนี่ยังโอ้โหใช้แบบ ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับมันเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ที่ผมกำลังจะสื่อสารบอก FC ทุกคนเนี่ยก็คือถ้าเรามาโรงพยาบาล รัฐบาลนะครับก็ต้องทำใจนิดหนึ่งเพราะว่า คนไข้เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ คือหมอคนหนึ่งเนี่ยรับมือคนไข้ผมเห็นนะ ประมาณ60คนถึง100คนนะครับต่อ1วัน นะต่อ1วันมานั่งรอกันเนี่ยอย่างน้อยๆต้องมี50อัพอะนะทีแรกเนี่ยผมโอ้โหแบบเป็นคนหัวร้อนผมเป็นคนหัวร้อนแล้วมานั่งรอผมจะแบบหงุดหงิดอะ แต่พอเข้าไปคุยกับหมอ เห็นพยาบาลเห็นหมอที่อยู่หน้าห้องเขาทำงานกันเนี่ย โหมันเหนื่อยอะเหนื่อยกว่าเราที่นั่งรอนึกภาพไหมครับเหนื่อยกว่าเราที่นั่งรอเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าบุคลากรที่อยู่ในโรงพยาบาลทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นคุณหมอ พยาบาล หรือว่าผู้ช่วยพยาบาลอะไรแล้วแต่เนี่ยผมมองก็ทำงานหนักกันทั้งนั้น นะครับทำงานหนักกันทั้งนั้นผมก็เลยใจเย็นลงแล้วมามองที่ตัวเราว่าเราอะมาหาหมอเขา นะครับแล้วก็ ให้หมอเขาเนี่ยดูแลเราเพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ย บางอย่างเราก็ต้องทำใจรุ่มๆไว้ผมเห็นหลายคนบางทีรอนานปุ๊บเขาก็จะแต่ส่วนมากจะเป็นคนมีอายุนิดนึงที่แบบ ใจร้อนนะครับแล้วก็จะโวยวายเลยทำไมนานช้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็ ก็โมโหได้นะแต่ว่าเราต้องดูเหตุและผลด้วยนะครับพอผมเข้าใจเหตุผลปุ๊บเนี่ย เราก็ พูดง่ายๆเลยเราก็มานั่งมองเลยว่าเรารอเฉยๆเรายังรู้สึกหงุดหงิดเหนื่อยแล้วหมอเนี่ยต้องเจอคนไข้ประมาณ 30-40 คน 40-50 คนเนี่ยผมบอกว่าเปิดตำรา รักษาคุณหรือว่ารักษาคนอื่นด้วยแทบไม่ทันเลยนะ ก็เหนื่อยทั้งสมองเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจผมก็ว่า ก็เห็นใจผมเห็นใจบุคลากรนะครับเห็นใจหมอเห็นใจพยาบาลหลายคนหลายท่าน ที่แบบมองแล้วก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับก็ จะเอาสบายแบบเราคุยกันตรงๆนะจะเอาสบายแบบโรงพยาบาล เอกชนนะคงไม่ได้นะครับเพราะนั่น คุณเสียตังค์นะครับถ้าคุณเลือกที่จะเสียตังค์หรือว่าคุณมีเงินคุณก็ไปตรงนั้นเขาก็บริการคุณตั้งแต่ คุณลงรถแล้วนะครับก็คือเอารถมาเข็นเลยนู่นนี่นั่นคุณไม่เป็นไรก็ยังจะให้คุณนั่งรถเข็นเลย นะครับทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายหมดนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนั้นน่ะมันก็ซื้อความสบายนะครับไม่ว่ากันถ้าคุณมีเงินคุณก็ สะดวกใจตรงนั้นก็ทำไปไอ้ที่ผมออกมาพูดวันนี้ไม่ได้พูดเพราะว่าจะมาเอาใจหมอหรือว่าเอาใจพยาบาลหรือว่าจะมาอวยโรงพยาบาลนะครับว่านู่นนี่นั่นคือถ้าคุณเข้าใจแล้วอย่างผมจะถามว่าระบบการดูแลผมเคยมาแอดมิทที่นี่ นะครับเพราะฉะนั้นผมจะรู้ระบบว่าถามว่าดีไหม คือ ถ้าไปเทียบกับโรงพยาบาลเอกชนมันเทียบไม่ได้ คุยอย่างนี้ก่อน มันเทียบไม่ได้หรอกความสะดวกสบายความ ที่เขาเอาใจใส่ดูแลคุณมันไม่ได้หรอกนะครับแต่ถามว่า ทำไมผม ต้องรับมันให้คือต้องรับได้เพราะว่าโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยก็คือ คนไข้เยอะนะครับแล้วบนวอร์ดเนี่ยผมบอกก็เลยว่าโอ้โหนอนกันเป็นแถวเลยแล้วก็ พยาบาลนี่ไม่ได้หยุดเลยนะ หมอพยาบาลเนี่ยเดินกันแบบเดินเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกนะครับไม่ค่อยได้หยุดกันนะครับก็เห็นใจนะครับพอเราเห็นภาพแบบนั้นปุ๊บหนึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่าการทำงานเนี่ยของหมอของพยาบาลเนี่ยผมว่าเขาก็เต็มที่แล้วนะครับเพราะว่าคนไข้ต่อหมอหนึ่งคนต่อพยาบาลหนึ่งคนเนี่ย มันสัดส่วนมันไม่ได้กันนะครับแต่ถ้าถามว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชน อันนั้นเขาได้รับค่าจ้างแล้วก็โอ้โหผมเห็นนะ พยาบาล เดินฝักไขว่มากกว่าคนไข้อีก แต่คราวนี้เราก็ต้องมานั่งคุยนั่งคิดวิเคราะห์กันว่านะ ช่องเรามันเป็นอย่างนี้นะคิดวิเคราะห์แยกแยะพอผมเห็นปุ๊บเนี่ยเราก็บอกว่า บางครั้งเราให้กลับมามองโรงพยาบาลเนี่ยคือโรงพยาบาล อย่างที่ผมรักษาอยู่ตรงนี้ก็คือโรงพยาบาล รัฐบาลนะครับมันเป็นของประชาชนทุกคน นะครับตรงไหนช่วยกันได้อย่างน้อยถ้าเราช่วยใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆแล้วรอคุณหมอรออะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เป็นจะได้ไม่เป็นภาระให้ทาง บุคลากรเขาให้เหนื่อยใจอีกนะครับก็ตามขั้นตอนกันไปใครมาก่อนก็เข้าได้ตรวจก่อนประมาณนี้แหละผมก็คิดว่ามันแฟร์แล้วนะครับแล้วก็ เราใช้สิทธิ์30 บาทเพราะฉะนั้น ผมก็ถือว่าบุญหัวแล้วนะครับบางประเทศเขาไม่มีแบบนี้ด้วยซ้ำนะครับผมก็ถือว่า ไม่รู้สิคนอื่นจะมองไงชั่วโมงนี้ผมไม่รู้ผมก็ได้ตรงนี้แหละที่ดูแลกันมานะครับแล้ว ก็เลยบอกว่าบางทีถ้าคิดเป็นตัวเงินเราก็ไม่รู้มันเท่าไหร่เพียงแต่ว่า ก็อย่างที่บอกอะเราใช้บัตร30 บาทเนี่ยมันไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร นะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องทำใจกับเรื่องเวลานะครับเรื่องเวลาเนี่ยอย่างเนี้ยผมมา นี่คลินิกพิเศษนะนี่คลินิกพิเศษต้องคุยอย่างนี้ก่อนคลินิกพิเศษก็คือนอกเวลานะครับเพราะว่าในเวลาต้องมาตั้งแต่เช้า นะครับผมก็มาช่วงเย็นคือคลินิกพิเศษก็จะต้องเสียเงินเพิ่ม400 บาทอันนี้เป็นความสมัครใจของเราเองนะครับก็คือเป็นค่าบุคลากรที่เขาทำงานล่วงเวลานะครับแล้วค่าคุณหมอที่เขา มาดูแลตรงนี้ให้นะครับนอกเวลาเพราะฉะนั้น ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายนะครับทุกอย่างก็คือตรงนี้มันนอกเวลาต้องคุยอย่างนี้เพราะอย่าง ถ้าทำงานกันตามเวลาราชการเนี่ย ก็8 โมงเช้านะครับหรือเวรตามเวรเนี่ยผมเข้าใจอย่างนี้นะ8 โมงเช้าเลิก5 โมงเย็น ต่ออีกเวรนึงก็เข้า5 โมงเย็นเลิก8 โมงเช้าอะไรประมาณนี้แต่อันนี้คุณหมอเขาก็ทำงานล่วงเวลามาให้เราคือเป็นตรงนี้เป็นเขาเรียกคลินิกนอกเวลาคลินิกพิเศษเราก็ต้องสมัครใจนะครับที่จะจ่ายส่วนต่างตรงนั้นเองแล้วก็ได้เจอคุณหมอช่วงเย็นแล้วเราก็คนน้อยหน่อยนะครับ ก็ ผมมาตั้งแต่6 โมงนะครับส่วนใหญ่ก็จะกลับบ้านประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับก็ ครั้งแรกๆคิดว่าเอ้ยเรา <laughs> จ่ายตังค์ขนาดนี้แล้วทำไมเรายังกลับมืดอยู่นะครับยังใช้เวลานานอยู่เป็นหลายๆชั่วโมงนะครับคือแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องคุยก่อน ก็คุณหมอเขาก็ดูแลเราอีกระดับหนึ่งคือไม่ใช่หมอเขาเลือกปฏิบัตินะ ก็คุยกับหมอได้ละเอียดขึ้นอีกนิดนึงจากกลางวันเนี่ย คนไข้อาจจะเยอะมาก 50-60 คนนะครับ คลินิกนอกเวลาก็จะเหลือประมาณสัก20 คน20-30 คนอะไรประมาณนี้ก็หมอก็มีเวลาคุยกับเรามากหน่อยนะครับเพราะจะเห็นเลยว่าตอนกลางวันเนี่ย โอ้โหหมอคุยกับคนไข้เนี่ยผมบอกเลยนะ50 คนเนี่ยมันเอาใจใครไม่ถูกหรอกนะครับบางทีพูดถูกใจใครไม่ถูกใจใครบ้างก็ว่านะก็ว่าหมอผมมาพูดตรงนี้ไม่ได้ มาเอาอวยหมอหรือว่าอะไรอย่างที่ผมบอกผมพูดไปตามเนื้อผ้านะครับแล้วก็ทำความเข้าใจกับระบบมาจนรู้ว่าโอเคเรา ก็ถามว่าหงุดหงิดทุกครั้งที่มารอไหมมันก็มีบ้าง แต่เราเข้าใจแล้วไงว่าระบบมันเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น คนที่เข้าใจระบบปุ๊บก็จะรู้แล้วว่า อย่างผมเนี่ยหมอ3 เดือนนัดครั้งหนึ่ง4 เดือนนัดครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้แล้วว่าระบบเป็นอย่างนี้ก็เข้าใจนะครับก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอ่ะจริงๆแล้วไม่ควร เขาเรียกอะไรอ่ะอโรคยาปรมาลาภานะให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคนอย่าไม่เจ็บไม่ป่วยแล้วดีกว่าแต่ถ้าเจ็บป่วยแล้ว ก็บางทีเป็นไข้เป็นหวัดเป็นอะไรแล้วแต่พอมาโรงพยาบาลอย่างเงี้ยถ้าโรงพยาบาลเอกชน ก็ทำความเข้าใจนิดนึงว่า เงื่อนไขของเวลาอาจจะนิดนึง นะครับมีความล่าช้านิดนึงเพราะว่าผมว่าคนไข้เขาเยอะแล้วระบบเขาก็โอ้โหผมมองแล้วว่ามันก็นะตามนั้นแต่ถ้าไม่อยากรอช้าก็ให้เร็วๆก็ไปโรงพยาบาลเอกชนก็จะเสียตังค์เพิ่มขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลือกเอานะเอาที่สบายใจอย่างผมก็สบายใจกับตรงนี้นะครับแล้วก็ หมอคุณหมออะไรเงี้ยเขาก็ดูแลเรา ดีเลยอะไรดีประมาณนึงเลยก็ทำใจได้ก็ทำพูดง่ายๆอ่ะ ก็โอเครับได้อ่ะประมาณนี้นะครับรับได้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ ก็ไอ้ที่ผมที่ต้องมานั่งคุยเมื่อกี้นั่งนึกเอ๊ะทำไมเราไม่ถ่ายคลิปแล้วบอกหรือว่าบางคนเคยมีประสบการณ์นะครับที่ มาโรงพยาบาล นะครับแบบนี้กับบางคนไม่เคยเข้ามาเลยบางคนก็คืออาจจะมีเงินเยอะหน่อยนะครับก็ไปโรงพยาบาล เอกชนนะครับตั้งแต่เด็กก็ไม่เคยมาสัมผัสแบบนี้ ก็บางทีอาจจะ ฉุกเฉินหรืออะไรเงี้ยแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลที่เป็นของรัฐบาลเนี่ยก็ให้เข้าใจระบบขั้นตอนเขาแค่นั้นเอง นะครับแต่จริงๆแล้วไม่อยากให้เพื่อนในช่องอะไรเนี่ยเจ็บป่วยเลยก็แค่คุยกันบางทีนั่งคุยกันเนี่ยบางทีเมื่อกี้ผมนั่งอยู่เฉยๆนั่งคิด เราลองมาถ่ายทอดตรงนี้ออกไปดูนะครับมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่านั่งคุยมีประโยชน์เป็นประโยชน์อะนะเป็นประโยชน์กับ ผมว่าเป็นประโยชน์บ้างแหละนะไม่มีเป็นประโยชน์เปล่าไม่รู้นะครับมันก็น่าจะมีประโยชน์มากไม่มากก็น้อยนะทุกที่นะโรงพยาบาลศรีราชเนี่ยบางทีลูกผมก็อยู่กรุงเทพก็ถ้าไปคลินิกนอกเวลาก็จะต้องเนี่ยอย่างเงี้ยแหละก็บางคน ยอมเสียส่วนต่างนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องมีค่าใช้จ่ายเพราะว่ามันเป็นคลินิกนอกเวลานะครับคุณหมอเขาก็ สละเวลามาตรวจให้นอกเวลาเพราะฉะนั้นก็ต้องมีตรงนี้แต่ไม่เยอะนะค่าหมอนี่ ผมเคยอ่านในใบเสร็จ50 บาทเลยนะ นอกนั้นก็จะเป็นค่าบุคลากรค่าอะไรมันมีหลายอย่างอ่ะแต่ผมจะไปถ่ายอะไรตรงนั้นไม่ได้หรอก นะเขาไม่ถ่ายในระบบเขาหรอกนะในห้องหรือว่าในที่ทำการเขาเนี่ยผมก็มานั่งข้างนอกแต่ส่วนใหญ่ผมจะชอบมานั่ง อยู่ตรงนี้แหละนั่งอยู่ตรงชานเนี่ยแบบเนี้ย ข้างนอกเพราะมันข้างในเขาอึดอัดคนเขาเยอะนะครับผมจะมาชอบมานั่งอยู่อย่างนี้นะครับ ก็เลยแบบมาถ่ายดู อ่ะเป็นประโยชน์นะผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้องๆนะก็ใจเย็นๆนะครับบางที ถ้ามันเราต้องมารักษาตัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะ ยังไงผมก็คิดว่า ทางด้านหมอทางด้าน พยาบาลเขาคงดูแลของเขาเต็มที่แหละนะครับแต่อยากให้เข้าใจเขาว่าโอ้โหผมเนี่ยบอกไปเลยผมไม่เป็นคนที่แบบ พูดง่ายๆผมเป็นคนแบบ ใจร้อนหนึ่งแล้วก็หงุดขี้หงุดหงิด แต่พอผมมาเจอระบบเห็นเขาทำงานปุ๊บเนี่ยผมใจเย็นลงเยอะนะครับพูดอย่างนี้เลยใจเย็นลงเยอะเพราะว่าเขาเหนื่อยกว่าเราเยอะหมอบุคลากรทุกภาคส่วนที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาล เหนื่อยกว่าเราเยอะไอเราแค่นั่งรอเพราะฉะนั้น อาจจะหงุดหงิดหน่อยกับเรื่องเวลาที่เรานั่งรอก็ตรงเนี้ยที่ผมกำลังบอกว่า อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ได้รับการบริการเข้ามาในโรงพยาบาลเอกชนใช้บัตร30 บาทเนี่ยก็ทำใจหน่อยเย็นๆนะครับใจเย็นนะครับแต่ว่าได้ตรวจแน่นะครับคุณหมอก็ ดูแน่นอนนะครับผมมาก็จะอย่างเงี้ยนะครับใช้เวลาเยอะหน่อยแต่ว่า เราก็ต้องเข้าใจแหละนะครับเรามาระบบแบบนี้นะครับเราไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรมากมายนะครับก็คิดว่าช่วยๆกันนะครับให้ บุคลากรก็ทำงานง่ายขึ้นนะครับคุณหมอทำงานง่ายขึ้นพยาบาลทำงานง่ายขึ้นก็คืออย่างน้อยเราไม่ใจร้อน เราไม่ไปเร่งไปเล้าไปโวยวายไปอะไรพวกนี้ก็ช่วยเขาได้อย่างหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ คราวนี้ก็อยู่ที่เราแล้ว ทำตัวให้ ง่ายกับการตรวจหรืออะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะครับอันนั้นก็ไปตามระบบคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับมาคุยกันแบบนี้แหละนะครับอยากคุยเลยก็คุยนะนั่งคุยกันนะโนคลิปนี้ก็จริงๆอ่ะมันมีเรื่องอีกเรื่องที่ผมจะคุยนะเป็นเรื่องที่ผมคุยไปแล้วในคลิปหนึ่งที่ว่าบ้านอากูนะที่โดนยึดแล้วก็ตอนนี้เรื่องเล็กมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ นะ ทิ้งไว้ท้ายคลิปเดี๋ยวเผื่อวันไหนว่างๆจะนั่งคุยกันอีกทีนะครับเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ก็คือ คนที่เข้ามายึดบ้านอากูอะนะครับภายใน5คนนั้นน่ะ1ใน5คนนั้นน่ะผูกคอตายไปก็ เนี่ยมันเลยกลายเป็นสูญเสียไปนะครับไปแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยืดยาวนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเหมือนเดิมนะครับคิดอะไรไม่ออกกดถูกใจไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งเลิกติดตามกันเพราะว่าช่องเรามันเป็นอย่างนี้นะครับมีอะไรก็นั่งคุยกันผมนี่เรียวๆเลย เมื่อกี้นี้นั่งอยู่เฉยๆคิดได้ปุ๊บเรามาคุยเป็นประโยชน์ตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์อะไรกับใครบางคนบ้างนะครับโอเคคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับจนกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะกับ น้านั่งคุยกับน้าโนนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ